สินเชื่อเพื่อทุกอาชีพ คนที่เดือดร้อนเรื่องเงิน เขาจะสนใจหรือเปล่า แล้วมันก็มีความหมายตรงตัวเลยว่า คนที่มีงานทำที่สุจริต อาชีพอะไรก็ได้ สามารถมากู้ได้ที่นี่ได้ทุกคน แต่ว่าใครจะได้รับการอนุมัติหรือไม่ไม่ได้รับการอนุมัติ ก็อย่าเพิ่งเสียใจไป นึกถึงเงิน นึกถึงสินเชื่อดีๆ นึกถึงตั้มหนึ่งสี่หนึ่งสี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับการกู้เงินทุกครั้ง จำไว้ว่าต้องมีสติทุกครั้ง ห้ามโอนเงินก่อนทุกกรณี อย่างเช่นที่ไหน เขามีนโยบายให้โอนก่อน ก็ให้คิดได้เลยว่าโกงแน่ๆ หรืออยากกู้ที่ที่มันมั่นใจต้องมาที่นี่ ทันใจแคช แค่ชื่อก็รู้ว่าไวแค่ไหน แต่เพื่อนๆ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร ลองฟังรายละเอียดดูก่อน ที่ทันใจแคช เขาเปิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังอยู่ในรูปแบบกึ่งกฎหมาย แต่เขาก็ให้เงินก้อนแบบง่าย โดยเขามีเงื่อนไขอยู่สี่ข้อ อย่างแรกเลยที่สำคัญ บัตรประจำตัวประชาชน ใบเดียวก็พอ ไม่ต้องค้ำ ไม่เช็คเครดิตบูโร แต่ที่ง่ายกว่านั้น เขายังไปให้บริการถึงที่บ้านด้วย ทางด้านสินเชื่อทันใจแคช เขามีสินเชื่ออยู่สองตัว สินเชื่อเพื่อทุกอาชีพ และสินเชื่อเข้มแข็ง ทางด้านสองสินเชื่อนี้มีความเหมือนกันอยู่มากเลยทีเดียว เหมาะกับทุกคนทุกอาชีพ ทุกคนที่สมัครก็จะได้รับเงินก้อน สมัครได้ทุกอาชีพ ไม่เช็คบูโร ไม่ต้องค้ำ สำหรับใครที่เดือดร้อนเรื่องเงิน หรือจนหนทางอยากให้ลองปรึกษากับทางทันใจแคชดูเสียก่อน เพราะว่าเขาเองเป็นสินเชื่อที่แบบว่าผ่อนระยะสั้น บอกว่าสั้นแค่ไหน ถ้าหากเพื่อนๆที่ยืมไปแล้ว จะต้องใช้ให้จบภายใน ยี่สิบสี่ วัน ฟังแล้วเป็นไงบ้าง คือทางทันใจแคชเอง เขายังอยู่ในรูปแบบกึ่งกฎหมายอยู่นั่นเอง อยากให้ฟังต่ออีกสักนิด ที่เขาให้จบภายใน ยี่สิบสี่ วัน ถ้าเพื่อนๆกู้ หนึ่งพัน บาท ก็จะส่งที่ ห้าสิบ บาทต่อวัน ถ้านับภายใน ยี่สิบสี่ วัน เพื่อนๆก็จะต้องส่งที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท คิดเกินมา สองร้อย บาท นั่นเอง คือดอกเบี้ย และถ้าหากว่าจะยืมมากกว่านี้ล่ะ เพื่อนๆจะไหวไหม ทางเขาเองก็มีวงเงินให้กู้ได้ไม่มาก นับต่อครั้ง เพราะเขาใช้แค่บัตรประชาชน ฉะนั้นวงเงินที่ได้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาท แต่ถ้าคิดดูให้ดีระยะเวลาในการส่งแต่ละครั้ง มันก็หนักอยู่ คิดดูดีๆ ถ้าเพื่อนจำเป็นต้องใช้เงินหรือส่งไหว เพื่อนๆก็ตัดสินใจได้เลยตามสะดวก ถ้าใครยังไม่มีทางเลือกอื่น และถ้าสนใจสินเชื่อตัวนี้ ให้ลองทักเขาไปที่ Facebook ได้เลย พิมพ์ค้นหาทันใจแคชก็จะมีขึ้นมาทันที ถึงแม้สาขาเขาจะมีไม่มาก แต่เขาก็ค่อนข้างจะครอบคลุมเลยทีเดียว ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ